Your first strike main event is a Falls Count Anywhere match. It's for the A F P W World Championship.
เอาละฮะได้เวลาของ main event ในคืนวันนี้แล้วนะฮะ คู่เอกของอีเวนต์พิเศษ เอ เอฟ พี ดับเบิลยู First Strike นะฮะ เป็นแมตช์ชิงแชมป์โลกและเดิมพันอาชีพด้วยนะฮะ ในคืนวันนี้นะฮะ ผู้ท้าชิงออกมาก่อนเลยฮะ แน่นอนแม่นางเปิดตัวธรรมดาไม่ได้ต้องเดิน ค่อยๆคลาน ค่อยๆเดินออกมานะ โอ้โห Abbott นะ ออกมาธรรมดาคนอื่นไม่ได้นะ มาแล้วค่ะ Abbott นะฮะ เป็นอดีตแชมป์ World Television นะ แล้วก็อดีตเจ้าของสถิติไร้พ่ายติดต่อกันหลายแมตช์นะ ก่อนจะเสียสถิติให้กับ Elena Chambers ไปนะ วันนี้นะ ได้สิทธิ์ในการชิงแชมป์โลกนะฮะ เพราะแรงค์นะ อันดับของเธออยู่ที่อันดับหนึ่งนะ ก็เลยได้เข้ามาชิงนะ ก่อนหน้านี้ก็ล้มลุกคลุกคลานนะ แพ้บ้างชนะบ้างนะ ก่อนที่จะฟื้นฟอร์มกลับมานะ วันนี้จะมาท้าชิงแชมป์โลกกับ Anna Angels ในกติกา Falls Count Anywhere นะ จับกดที่ไหนก็ได้ ใช้อาวุธได้เต็มที่นะ แมตช์ธรรมดาไม่เอานะ มันต้องแมตช์พิเศษเท่านั้นนะ ต้องบอกแฟกต์เล็กๆน้อยๆนะ รู้ก็ได้ไม่รู้ก็ดีนะ Abbott นะฮะ ทุกแมตช์ของ Abbott ในอีเวนต์พิเศษนะ หรือว่าศึกใหญ่นะฮะ ล้วนแล้วแต่เป็นกติกาพิเศษทั้งนั้นนะ แมตช์แรกเป็น Bangkok Extreme นะ เจอกับ Elena Chambers แมตช์ที่สองนะ เป็น Hell in a Cell นะ กับ Elena Chambers อีกแล้วนะ ใน Fight Till Death ที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้วนะ ไอ้ Bangkok Extreme นะเป็นสู้กันในสงกรานต์ Smash นะ ศึกใหญ่แรกของสมาคมเรา และในวันนี้นะจะเป็น Falls Count Anywhere นะ ในอีเวนต์พิเศษ First Strike นะ ทุกแมตช์ในรายการพิเศษในอีเวนต์พิเศษนะ เป็นแมตช์กติกาพิเศษล้วนๆเลยนะ สำหรับเธอคนนี้นะ และที่ผ่านมาก็แพ้มาตลอดด้วยในวันนี้นะ เธอจะเอาชนะได้หรือไม่นะ จะจบอาชีพของ Anna Angels ได้ไหม และจะได้แชมป์ไปครองได้สำเร็จหรือไม่นะ เดินมากว่าจะถึง <laughs> ถึงเวทีแล้วก็ลีลานะ ต้องเปิดไฟตรงนั้นตรงนี้อ่ะ เสร็จหรือยังแม่คุณ อ้าวล่ะ เจ้าของตำแหน่งแชมป์กำลังจะออกมานะ โอ้โห วันนี้ขับมอเตอร์ไซค์มาว่ะ โอ้ย เท่ไหม Anna Angels นะ เจ้าของตำแหน่งแชมป์โลกคนปัจจุบันนะ โอ้ วันนี้ไม่เดินนะ ขอขับมอเตอร์ไซค์มานะ เออ จะเดินทำไมให้มันเมื่อยนะ ในเมื่อมีมอเตอร์ไซค์นะ ไม่เหมือนคนบางคนนะ กว่าจะเดินถึงเวที <laughs> ว่าไปนั่นนะ แหม วันนี้นะขับมอเตอร์ไซค์มาเลยนะฮะ แหม อีเวนต์พิเศษกติกาพิเศษทั้งทีนะคะ ขอเปิดตัวแบบพิเศษหน่อยนะ สำหรับ Anna Angels นะ ในวันนี้นะ ธรรมดาโลกมันไม่จำใช่ไหม <laughs> Anna Angels นะ วันนี้จะมาป้องกันแชมป์นะและ ก็ได้เดิมพันไว้นะคะว่าถ้าแพ้จะเลิกปล้ำนะ เนื่องจากแอปปอดนี้มันลาวีไม่เลิกนะฮะ แหมมาคุยแล้วเนี่ย ฉันชนะเธอมาแล้วอะไรอย่างงี้นะ Anna Angels ก็เลยหมั่นไส้นะ บวกรำคาญด้วยก็เลย อ่ะ ถ้าแมตช์นี้กูแพ้มึงกูเลิกปล้ำแม่มเลย จบนะฮะ เออ วันนี้ก็ถือเป็นการเดิมพันอาชีพของเธอนะ ชี้ชะตาไปเลยว่าวันนี้เธอจะอยู่หรือเธอจะไปนะ เอาละฮะ ขึ้นกราฟิกมาแล้วนะ ชิงแชมป์โลกของ เอ เอฟ พี ดับเบิลยู
Introducing first, she's fighting out of Undead Realm. She is the challenger,
แอปบอร์ดนะจาก Undead Realm เป็นผู้ท้าชิงในคืนวันนี้
Abba! And her opponent, she's fighting out of Los Angeles, California. She is the current reigning and defending A F P W World Champion, Anna
Anna Angels นะจากลอสแองเจลิสแคลิฟอร์เนียนะ
Angel!
วันนี้จะมาป้องกันแชมป์เจ้าของแชมป์โลกคนปัจจุบันนะ และเป็นแชมป์สมัยที่สองด้วย ถือมายาวนานมากนะ อ่า เข็มขัดเส้นนี้อยากได้ต้องชนะนะ เข้าใจไหม <laughs> ต้องย้ำทุกครั้งทุกแมตช์นะ เอาแล้วนะ พร้อมไม่พร้อม เอาละเริ่มได้นะ กำหนดเวลา หกสิบ นาทีนะ แมตช์นี้นะ นี่นะ เอาบล็อกได้แทงเข่าโดยแอปบอท มา จับ Ripcord มาแล้วก็ Fireman's Carry อ้าวบล็อกได้นะ Anna Angels ตุยท้องเข้าไป อัปเปอร์คัตไปหนึ่งที โดนเตะหน้านะโดยแอปบอท อ้าวยังไงดีจับมาเหวียงอัด turnbuckle เตะไม่โดนอ้าวจับขาได้เองแหละเข้าไป นี่ อัดด้วยท่อนแขนนะล้มลงไป แล้วก็ วิ่งไปอ้าวโดนถีบสกัดโดยแอปบอท โอ้ยยังไงเอาละ จับเหวี่ยงข้ามเชือก Anna Angels ตกเวทีลงไปนะ จับมาเหยียบมือไว้แล้วทิ้งเข่าลงไปที่ต้นแขน จับมาโดนเตะหน้าโดย Anna Angels Spinning Heel Kick ไม่ได้บล็อกได้มานี่ จับ Northern Light Suplex เอากด หนึ่งไม่ได้ค่ะได้หนึ่งเดียว แมตช์นี้จับกดตรงไหนก็ได้นะอย่างที่ว่าไป ศอกเข้าไปหนึ่งที เอาล่ะ Anna Angels หาของแล้วนะฮะ เอาเก้าอี้มา steel chair นะเก้าอี้เหล็ก ตีหลบได้นะแอปบอทอุ้ย มา จับเหวียงล้มลงไป แอบบอทตามมาบล็อกได้ปาดออกไปมานี่อัดด้วยท่อนแขนเนาะอัดด้วยท่อนแขนเนอะอัดด้วยท่อนแขนอีกทีหนึ่ง แล้วก็อัดด้วยท่อนแขน จับมา Northern Light Suplex อีกแล้ว แอนนาเจอร์หยิบของเพิ่มนะ เอาป้ายหยุด ป้ายหยุด ไม่ใช่ป้ายหยุดเอ้ยไม่เกี่ยว อันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง อันนั้นมันลุงแถวบ้าน <laughs> อ้าวป้ายมาดูย superkick นะโดยแอปบอท จับขึ้นมา แล้วก็เหวียง อัดกับ อ่าเหวียงล้มลงไปนะ หลบได้ยังไงต่อยนี่เนี่ยนี่เนี่ยฉันเคยชนะแกมาแล้วฮะคราวนี้จะชนะแกอีกนะอ่าเป็น Saito Suplex เมื่อกี้ backdrop driver อะไรก็เรียกไปเถอะกระทืบลงไป อ้าวกดดีกว่า นับหนึ่งได้หนึ่งเดียว โอ้ยจับลุกขึ้นมา แล้วก็ โดนเตะสกัด มานี่ Northern Light Suplex เอาต่อด้วย Brain Buster เอากดดีกว่านับเร็ว หนึ่ง สอง ยัง <laughs> ฮะกรรมการได้สองเองเหรอ ครับครับสองครับอย่าเรื่องมากครับ มีหน้าที่นับครับ <laughs> เอาอะไรมาฮะ Anna Angels Kendo stick มาตีเข้าไป ตีอีก เอาตีเอาแย่งมาได้ ตีคืน <laughs> เฮ้ย มานี่ German suplex อ่าลุกมา เร็ว เฮ้ยอะ เหวี่ยงอัดกับรั้วเหล็ก เอาบล็อกได้ปัดออกไป แล้วก็จับเหวี่ยงอัดกับที่กั้นคนดู อุ้ยไม่โดนนะ lariat ไม่โดน นี่เนี่ย เอาทุ่มข้ามสะโพก จับขึ้นมา แล้วก็พาไปไหน เอาไปไหนดี เอาตรงไหนดี อ่ะเหวี่ยงทิ้งไป เอาถู อ่ะ จับลาก ลากมันมา เหวี่ยงไปทางนู้นแล้วลากกลับมาตรงนี้ เอ๊ยยังไง เอ๊ยยังไงของเธอ ทำทำไม เหวี่ยงชนกับขอบอ่าเสาเหล็กนะ ดังปง มานี่อ้าว โดนจับเหวี่ยงล้มลงไปนะโดย Abbott อ้าวหลบได้ต่อยกลับ มา Northern Lights Suplex กด นับเร็วหนึ่ง สองยังไม่ได้ Anna Angels ทำอะไรฮะ เอาของเพิ่มเติม ไม้เบสบอลอ่ะ เอาไม้เบสบอลมา ลุกแล้วใช่ไหม ตี <laughs> เอาตีเข้าไป ตีเอาโดนศอกกลับ มาบล็อกได้เตะเข้าไปนะฮะ แล้วก็จับเหวี่ยงไปทางโน้นนะล้มลงไปเอาไม้เบสบอลเอามาใช้ต่อ หยิบมาตีหลบได้แล้วตีเอาโดน superkick ปะโถเอ้ย นี่เนี่ยกระทืบกระทืบกระทืบ โอ้ยอย่ากระทืบแรงเดี๋ยวนมแตกโอ้ยไม่ใช่ หมายถึงกล่องนมที่บ้านเดี๋ยวมันตกแตกไม่ไม่เกี่ยวไม่ไม่ใช่ <laughs> โอ้ยเขิน จับลุกขึ้นมา คีบกระเดือกแล้วนะเอาละ จับโยกขึ้น chokeslam ลงไปกด หนึ่ง สอง ยัง ให้กรรมการนับแค่สองเองเหรอไม่ไม่สามวะเออไม่รู้ครับไม่เกี่ยวครับมีหน้าที่แค่นับครับ อ้าวดีดตัวขึ้นมาได้นะ Anna Angels Abbott ขึ้นเชือกขึ้นไปทำไม ขึ้นไปทำไมเอาลงมาแล้วเอายังไงจับมา ทุบหน้าอกลงไป ดีดตัวมาได้อุ้ยโดนเหวี่ยงตามน้ำนะ Abbott ขึ้นเชือก แล้วก็ Demon Stomp ไม่โดนมาโถย วิ่งมา lariat ตกเวทีลงไปนะโดย Anna Angels โอ้โห อ้าว ต่อย เตะแล้ว ศอกเข้าไป superkick ไม่ได้จับขา แล้วยังไง นี่นะเตะก้านคอแม่ม <laughs> ทุบหลังเอา มานี่ จับยกขึ้นมา อ้าว อุ้ย Fall from Angel เอ้ย Fall from Heaven กด หนึ่ง สอง ยังไม่สามนะ ท่าเมื่อกี้นะ Fall from Heaven นะ หรือว่า Final Cut นะ หาของอีกแล้ว เอาอะไร โต๊ะนะ เอาโต๊ะออกมา อ่ะ เอาขึ้นไปข้างบนก่อน บนเวที แล้วเอาอะไรเพิ่ม บันไดนะฮะ บันไดอลูมิเนียม นี่นะกระแทกลงไปนะ อย่าเพิ่งลุก เออ อ้าว กรรมการตามมาด้วย หยิบบันไดขึ้นมา แล้ววางไว้ก่อน อ่ะ เอาไม่เอาไม่เอา เอาออกมา มาทำไมแอปบอทเออ ยังจัดการอะไรไม่เสร็จเลย รีบขึ้นมาทำไม เออ ทะลึ่ง อ่ะ Anna Angels ทำอะไรฮะ อ่ะ ลงมาข้างล่างก่อน ยังไง ยังไง แอปบอทก็ตามลงมา เอาขึ้นมาแล้ว มาแล้วใช่ไหม มา เอา โดนเตะมาโถ บล็อกได้ ต่อย มานี่ อัดด้วยท่อนแขน แล้วก็มา อัดหลังไปหนึ่งที สองที โอ้ย ล้มเลย อ่ะ หยิบโต๊ะขึ้นมานะ Anna Angels จะทำอะไร เอากลางโต๊ะนะ เอามันตรงนี้แหละ จับแอปบอทลุกขึ้น แล้วก็มานี่ จับเหวี่ยงอัดกับโต๊ะ โอ้โห ข้ามไปฝั่งนู้นเลยนะ เอาเอายังไงดี จะไปทางไหน กรรมการขวางทางอีกแล้วนะ กรรมการอย่าทำตัวเป็นไข่แดงดิเว้ย เออ อย่าทำเป็นกอขอคอนะ กลาง กลางขวางคอ อ่ะ อยู่ตรงนี้ เอาโดนศอกกลับโดยแอปบอทนะ แอปบอทไม่ยอมบล็อกได้ต่อยเหมือนกัน Anna Angels มานี่ ลาก เอามา โดนศอกอีกแล้ว โถเอ้ย มา เตะแล้ว เอา แล้วก็ ดี ดี ที อ่ะ จับ Anna Angels ลุกขึ้น บล็อกได้ต่อย มา จับ เอา ทิ้งโต๊ะไว้ แล้วก็นอนดีๆ อย่าไปไหน เข้าใจไหม เอา ขึ้นบันไดค่ะ Anna Angels ขึ้นบันได จะทำอะไร เฮ้ย มันสูงนะ Shooting Star Press อัดลงมา โอ้โห โต๊ะพังนะฮะ <laughs> โอ้โหสุดมากแมตช์นี้ เอาละเตรียมตัวเผด็จศึกนะ ลุกขึ้นมายังไง เฮ้ย Angels Kick นะ Switching Music เรียบร้อย กดหนึ่ง สอง สามเอา ยังไม่สามนะทุบก่อนเออ ฮะไม่สามใช่ไหมฮะทนเหรอทนอะไรขนาดนี้มานี่อัดด้วยท่อนแขนเอา ติดเชือกเอาละจับมายกขึ้น โดนทิ้งน้ำหนักลงมาโดยแอปบอทโอ้โห Abbott ทำอะไรฮะ Abbott ขึ้นเชือก Anna Angels ลุกมาได้นะ ลุกมา อุ้ยโดนทุบลงมานะโดย Abbott อ่าขอขึ้นอีกทีนึง จะปิดบัญชีนะ Demon Stomp นะเรียบร้อยเลยอ้าวคลานมากด นับเร็วๆหนึ่ง ไอ้ได้แค่หนึ่ง Abbott บอกอะไรวะ มาดูตะโกน Fight forever Fight forever นะ อ้าวละคีบกระเดือกอีกแล้วนะ แล้วก็ chokeslam โอ้ย อ่าเหยียบแขนไว้แล้วกระทืบมือนี่นะ นี่นะ ขึ้นเชือกอีกหนึ่งครั้งนะจะ Demon Stomp อีกแล้วนะ Demon Stomp ครั้งที่สอง อ้าวกด นับหนึ่งสอง ยังไม่สามนะโอ้โห ขอดูว่าขออีกทีได้ไหม อ่ะจับขึ้นมา แล้วบล็อกได้แอนนาเตะเข้าไป อัดด้วยท่อนแขนเอา มานี่จับเวียง ตกเวทีลงไป กรรมการอย่าขวางดิวะเออชอบขวางทางน่ารำคาญจริงๆ <laughs> แอนนาเอ็งเจิลจะทำอะไร เดินมาทางนี้อ่ะ เก้าอี้อยู่ตรงนี้ใช่ไหม ตีเข้าไป ตีอีกอ้าว ตีเอาหลบได้ หลบได้เอาไม่โดนต่อยซะเลย จับแอนนาเวียง แอนนาเอ็งเจิลไม่ใช่แอนนาเวียงไม่เกี่ยวนี่นะเวียงอัดกับ รั้วเหล็ก อ้าวปัดออกไปนะแอนนามานี่จับเวียงอัดกับรั้วเหล็ก แล้วยังไงดี เอามานี่จับทิ้งลงไปนะ Snake Eyes หยิบป้ายขึ้นมานะป้ายหยุด ทุ่มป้ายใส่แม่งเลย อ่ะจับแอบบอทลุกขึ้นนะ มา ลากคอแอบบอท เอาไปไหน เหวี่ยงไปตรงแรมนะตรงทางเดิน เดี๋ยวแอนนาบอกยังมีอะไรต้องเล่นอีกเยอะแยะนะ มานี่ยังไม่หนำใจเอา นี่เนี่ย อัดด้วยท่อนแขนเลย ท่อนแขนเข้าไป นี่เนี่ย เอาละโดนเตะสวนด้วยแอบบอทยังไงบล็อกได้ต่อย มาอัดด้วยท่อนแขนเอา เออ เอา จับเหวี่ยงไปตรงโน้นนะตรงทางเดิน ตามมากระทืบ จับขึ้นมา Northern Light Suplex แล้วก็ Brainbuster โอ้โห พื้นตรงนี้นี่เป็นโลหะนะ เป็นพื้นโลหะแล้วมี เหมือนแผ่นอะไรสักอย่างปูไว้นะ อ่าเรียกให้ลุกขึ้นมา จะทำอะไรแอนนาเอ็งเจิล จะทำอะไร โอ้ย Angel Kick นะ แล้วก็กดทันที นับหนึ่ง สอง ยังไม่สามนะโอ้โหแอปบอท โอ้ยกรรมการ นับสามไม่เป็นเหรอ <laughs> เอาละจะปิดบัญชีนะอีกหนึ่งครั้ง มา อ้าวยกขึ้นมาแล้วก็ ยังไงโดนเข่าปะโถย อ่ะแอบบอทจับมาแล้วยังไงโดน arm drag โดยแอนนาเอ็งเจิล มานี่อ่ะ belly to belly overhead suplex แอนนาจะไปไหน เอามาเอาอะไรเอาไม้เคนโดนะ มาหยิบ kendo stick นะ มันยังอยู่แล้วก็ใช้ต่อเอาทำอะไรดี ลุกมาแล้วแอบบอทตีเข้าไป ตีเอา อุ้ยตีเข้าไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหลบได้ เอาหลบตีก็หลบได้เหมือนกันตีเออไม้หัก <laughs> ไม้หักเป็นที่เรียบร้อยนะตอนนี้นะ จับมาแล้วก็เหวียง โอ้ย แอบบอทบอกโอ้ยเจ็บ <laughs> เจ็บจังเลย มานี่ เหวี่ยงขึ้นเวทีไป หยิบเก้าอี้มาด้วยนะเอากรรมการ กรรมการอย่าขวาง เอาเออขึ้นเวทีมาแล้วนะ Anna Angels ตีหลบได้เอาอุ้ย ยังไง มานี่โดนจับเหวี่ยงข้ามเชือก อ้าวบล็อกได้อัดด้วยท่อนแขนนะ Anna Angels กลับเข้าไปข้างในเอาโดนเลย ยังไงเอาศอกกลับ มานี่ เฮ้ย Snapdragon Suplex เอากดกรรมการยังอยู่ข้างนอกเลย กรรมการเขากดอยู่ข้างในไม่เห็นหรือไงมึงไปยืนทำไมตรงนั้น เอาบันไดเก็บ บันไดไม่ใช้ละ เก็บลงไปทิ้งไป <laughs> ลุกมานี่ ฮะ จับเหวี่ยงเข้า turnbuckle แล้วก็อ่านั่งนั่งดีๆอย่าไปไหนโดนถีบปะโถ บล็อกได้โดนเตะ มานี่ drop kick อ้าวบันไดมาเอาไปไหน ทิ้งไปเลยไม่ใช้แล้วเออ แล้วทำอะไรฮะ เอาละจะปิดบัญชีนะ มามา สตาร์ทเครื่อง Angel Kick หลบได้ปะโถเอ้ย อ้าวเสียบเข้าล็อก แล้วก็ piledriver โอ้โห อ้าวยังลุกมาได้ Anna Angel โอ้โถเอ้ยโดน uppercut ดีดตัวขึ้นมา อ้าวทุบหลบได้มานี่เอาโดน lariat ล้มลงไป clothesline นั่นแหละ เอาละ กระทืบลงไปหน้าฟาดพื้นเอา บิดลงไปโดย Anna Angels เอาละอุ้ยโดนเตะ Abbott ขึ้นเชือกอีกแล้วนะ จะ Demon Stomp อีกหนึ่งครั้ง หลบได้นะ Anna Angels วิ่งมา Spinning Heel Kick แล้วก็เรียกให้ลุกขึ้นมานะจะปิดบัญชีแล้วมานี่เอาละ Fall from Heaven นะฮะ กด หนึ่ง สอง สามเรียบร้อยค่ะ โอ้ยมันมาก
The winner of this match and still A F P W World Champion Anna
แอนนาเองเจิลนะยังคงรักษาแชมป์โลกของเธอเอาไว้ได้นะ
Angel.
โอ้โห มันมากแมตช์นี้นะ